แทงครับ ครับ ครับ ไม่ครับ งัด งัด โอ้โห โอ้โห แรงเกิน อุ้ย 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 เรียบร้อยครับ แทงครับ ครับ ครับ ครับ
แรงเกิน
อุ้ย เรียบร้อยครับ แทงครับ ครับ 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 ใหญ่ ใหญ่ด้วยตัวนี้ โอ้ย โคตรโหดเลย งัดขึ้นมา อย่าเข้าปาก ไม่ให้เข้าปาก ไม่ให้เข้าปาก งัด งัด
กระสูบ
กระสูบเหรอ
กระสูบ
โอ้ย
กระสูบใหญ่
โอ้ย กระสูบใหญ่
กระสูบครับ
โอ้โห กระสูบก็เอา ไต่เอ็มฟอก โอ้โห นึกว่าไอ้โดยฮะ กัดโคตรดุเลย มา โอ้โห
กระโดดกัดเลย
กระโดดกัดเลย กัดสองทีสามทีเรียบร้อยเลยครับ
กระโดดกัดเลย กัดสองทีสามทีเรียบร้อยเลยครับ
โอ้ย อมไปทั้งตัวเลยอะ
โอ้โห อมจัด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาชะโดกันนะ
โอ้ย
เอาชะโดกันตัว
อาจจะมาไว้ทานรูนี้
โอ้ย
โอ้โห
เอาชะโดกันตัว
โอ้ ตัวนี้โลครึ่งต้องมีนะเต้ย โอ้โห
ใหญ่
ใหญ่จริงครับเต้ย ฝากวิ่งนะ
ว่าแล้ววิ่งแปลกๆ
โอ้โห นี่ครับนะ โอ้โห เดี๋ยวเต้ยมาทางนี้นะ โอ้โห นี่ครับ เหยื่อตีนเตะจากผมนอตครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้ตกได้แต่ช่อนกับชะโดครับ กระสูบก็ใช้ได้ครับ ตัวนี้มีไซส์โลครึ่งครับนะ เหยื่อตีนเตะครับ งานชะโด 9 เซนดูดิครับ โอ้ย อย่าทำให้ตกน้ำ เหยื่อตีนเตะงานชะโด 9 เซนอมไปแบบนี้ครับนะ โอ้โห ดูไซส์ดิครับ ก็เตะเอ็มฟอกครับ เหยื่อจากผมนอตครับ บอดี้มีน้ำหนักครับ 19 กรัมครับ รวมโครงครับ ใช้โครงลวดเบอร์ใหญ่ครับ และที่สำคัญเลยครับ ใช้เบ็ดโอเนอร์ 5 โอก้านยาวครับ หนึ่งชุดครับ เพียงชุดละ 150 บาทเท่านั้นครับ ผมจะให้พร้อมใช้งานไปหนึ่งตัว และบอดี้ไปเปลี่ยนหนึ่งตัวครับ โอ้โห ไซส์นี้ โอเคครับนะ ขอถ่ายภาพนิ่งก่อนครับนะ เตะเอ็มฟอก โอเคครับผม เย้